ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของนายสิทธิเดชกนกแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปัญจคามเรียนติดสมงวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว นายสิทธิเดชกนกแก้ว อายุ สี่สิบสี่ ปี วุฒิการศึกษา มหาบัณฑิต กสม การบริหารการศึกษา ปัจจุบันรับราชการ อันดับคศสามเลขที่ตำแหน่ง หกเก้าเจ็ดสอง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน หนึ่งจุดสี่ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่กลุ่มบริหารงานวิชาการและงบประมาณกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนกลุ่มบริหารงานทั่วไป สองจุดสอง ดำเนินการพัฒนาการระบบบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจบริหารงานด้วยนวัตกรรม สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีข้อมูลสารสนเทศให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึงและนำมาใช้ได้ทันเวลา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงปรับเปลี่ยนนำไปใช้ ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้องบริหารด้วยนวัตกรรม อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุน และพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่การรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ ข้าพเจ้าดำรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ดำรงตนเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีโดยน้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนาจรรยาวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการประเมินผลการปฏิบัติงานสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา และประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร กระผมพร้อมที่จะน้อมรับข้อเสนอแนะที่ดี เพื่อนำมาพัฒนาให้เป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณครับ